สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา test ทีม Lupa กันนะครับ จะมีทีมอะไรบ้าง มารับชมกันได้เลยครับผม และทีมแรกนะครับก็จะเป็น Lupa Changli และก็ Brant นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะไม่ใช้ประจำตัวเลยนะครับผมเรามาดูกันว่าทีมที่ไม่มีประจำตัวนะครับจะสามารถจบคอนเทนต์ได้หรือเปล่านะครับผม Lupa ผมจะใช้เป็น
公平な
ดาบถาวรนะครับผม
戦いを怪我しちゃいけねえ。
Changli ก็จะเป็นดาบคาเมเลียนะครับแล้วก็ Brant ก็คือจะเป็นดาบของชาวอนนะครับเซต stat ประมาณนี้เลยนะครับ
わらわの
นี่ประมาณนี้เลย
力。
มาดูซิว่าจะผ่านคอนเทนต์ได้หรือเปล่า ก็ห้องที่จะใช้ test นะครับก็เป็นห้องกลางนะครับและ combo ที่ใช้ในคลิปนี้นะครับเราจะไม่มีการ quick swap แต่อย่างใดนะเล่นแบบปกติเลยนะครับแบบผู้เล่นใหม่ก็สามารถที่จะเล่นตามได้เลยนะครับและวิธีเล่นของทีมนี้นะครับผมจะให้ Changli นะครับกด skill นะครับเก็บ1 stack ก่อนนะครับแล้วก็เล่น Lupa แบบปกตินะครับวนไปหา Brant นะครับ Brant ไปหา Changli Changli ไปหา Lupa นะครับดูซิว่าทีมนี้จะจบได้ไหมนะครับมาครับ skill
まずはあんただ。
นะครับ Changli กด
ついてこい。
skill E แล้วก็ตีเก็บ1 stack แล้วก็กลับมาหา Lupa ครับ
神にも劣らん。こんな手はどう？凱旋 の歌をこの槍に。
Lupa ulti แล้วก็ตีไปเลยครับตีไปเรื่อยๆเลยเก็บหลอด
今日は
ตีชาร์จ เต็ม
吠えろ
กด skill
希望の声を。
โอเค พอเต้เต็มแล้วก็กลับไปหา Brant
輝きの瞬間。
Brant ulti แล้วก็ ตีไปเลยครับ ตีตีตีจนหลอดเต็มนะครับโอเคหลอดเต็มแล้วทิ้งสมอครับ โอเค
もお手の
任せて。
หลอดเต็มแล้วก็กลับมาหา Changli
逃げ場などない。
โอเคแล้วก็ชาร์ตี ulti
逃げ切れるかな？
แล้วก็ชาร์ตี
断ち切る。
อันนี้ตีสักหน่อยครับเก็บ stack อีกหนึ่ง โอเคแล้วก็ออกมาเลยครับ
もやし
คราวนี้ก็เราก็จะวน
どう？
combo แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
追い求めて。たたえろこの身を。
Ulti ต่อ
いい連携だ。
俺の勝利だ。この俺に
โอเคเต็มแล้วก็ไปหา Changli ต่อ
お手の物さ。
これでどう？神にも劣らぬ。正確に。
ตี โอเคแล้วก็กลับไปหา
やし
Lupa ครับ
殺し合いの始まりだ。暗闇を打ち破る。吠えろ希望の声を。
舵は俺に任せろ。クライマックスだ。
息ぴったりだな。
完璧な終幕だ。
任せて。もお手の物さ。
火の雨が降り注ぐ。逃がさない。烈火のきらめき。断ち切る。
โอเค เรียบร้อยจบแล้วนะครับ ทีมนี้ไม่มีประจำตัวนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จบคอนเทนต์ได้นะครับ และก็ทีมต่อมานะครับสำหรับคนที่ไม่มี Brant นะครับ สามารถที่ใส่เป็น 2 ไฟ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว heal เป็น Verina หรือจะเป็นชอก็ได้นะครับ Lupa นะครับผมใส่เป็นถาวรนะ Changli ก็ใส่เป็นถาวร มาดูว่าทีมนี้เล่นได้ไหมนะครับผมจะเล่นยังไงมาดูกัน ทีมนี้นะครับจะมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ซึ่งไม่ยากนะครับไม่ยากเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง นะครับผมก็คือสลับเป็น Verina นะครับสกิล E Echo
日向ぼっこの時間ですよ。
แล้วก็สกิล ulti ไปเลยนะครับก็กลับมาเล่น Lupa เล่น Lupa แบบเดิมเลยนะครับ
殺し合いの始まりだ。
เก็บ gauge เรียบร้อยนะครับ สกิล จากนั้นนะครับ
なんて勢いだ。
ให้ทำการไปหา Changli นะครับ แล้วก็กด ulti นะครับ เรายังไม่กดตีนะ แล้วกดตีชาร์จไว้ครับ จะเป็นแบบนี้แล้วก็กดพุ่งเข้าไปตีหนึ่งทีพุ่งเข้าไปแบบนี้นะครับ จะได้1 gauge แล้วก็ skill สองรอบไปเลยครับ skill สองรอบ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ออกไปหา Verina ใหม่ครับ โอเค ให้ Verina เนี่ยเก็บ gauge conserve ให้เต็มครับ จากนั้นก็กลับไปหา Changli ครับ โอเค แล้วก็ ชาร์ตีนะครับ แล้วก็ skill E โอเค คราวนี้เราก็ออกไปหา Lupa ครับ แบบนี้นะครับจะทำให้นะครับ Changli ulti ได้ตลอดเลยครับมี gauge ulti ได้ตลอดเลยครับ คราวนี้ก็วน loop ได้แล้วครับ วน loop แบบเดิมได้เลย Changli ก็จะ ulti เต็มพอดีครับ
希望の声を。任せて。
เห็นไหมครับแบบนี้เลยเห็นไหม นี่ Changli ก็ ulti เต็มตลอดเลยครับเทคนิคนี้นะครับจะทำให้ Changli เนี่ย ulti เต็มได้ตลอดนะครับก็คือจะเป็นการ intro 2รอบเนาะเทคนิคนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ปั้นพลังงาน Changli มานะครับจะทำให้ Changli เนี่ยวน ulti ได้ไวขึ้นพร้อมที่จะทำ combo ต่อใหม่ได้เลยนะครับคราวนี้มาดู combo เต็มกันนะครับว่าจะจบหอได้หรือเปล่า
進化をお見せします。飛んでけ。ビビってるのか？凱旋の歌をこの槍に。集まれ、光の炎。任せて。烈火のきらめき。正確に。こんな手はどう？
進化をお見せします。
任せて。断ち切る。燃やし殺し合いの始まりだ。
たたえろ、この身を。任せて、烈火のきらめき。逃がさない。神にも劣らぬ。正確に。こんな手はどう？
進化をお見せします。チャンス。日向ぼっこの時間ですよ。
任せて。神にも劣らぬ。燃やし恐れてるのか？勝利を追い求めて。濁流を払いのける。吠えろ、希望の声を。任せて。カゴの中の鳥は誰？断ち切る。これでどう？正確に。
進化をお見せします。植物だって生きてるんです。うん、や。
任せて。時には捨て石も必要よ。燃やし殺し合いの始まりだ。暗闇を打ち破る。たたえろ、この身を。任せて。逃げ切れるかな？
และทีมถัดมานะครับจะเป็น Lupa Brant แล้วก็ Verina นะครับซึ่ง Lupa ผมก็ยังจะเป็นดาบถาวร
公平な戦いを
อยู่นะครับแล้ว Brant ก็เป็นดาบถาวรเหมือนกันมาดูซิว่า
怪我しちゃいけねえ。
combo จะเป็นยังไงอันนี้ก็ combo ง่ายๆเลยนะครับผม Lupa มาเอาโทรไปหา Brant Brant เอาโทรไปหา Verina Verina เอาโทรมาหา Lupa นะครับอันนี้เป็นทีมปกติไม่ยุ่งยากเท่าไหร่มาดู gameplay เต็มกันเลย
日向ぼっこの時間ですよ。
ついてこ。大戦の歌をこの槍に。吠えろ、希望の声を。
俺の勝利だ。クライマックスだ。
息ぴったりだな。
耳をすませ。
任せてください。進化をお見せします。
燃やし殺し合いの始まりだ。たたえろ、この身を。
アジは俺に任せろ。
炎よ、燃え盛れ。
一緒に行くぞ。
花よ。
もうお手の物さ。
植物出します。生きてるんです。
ついてこい。まずはあんただ。勝利を追い求めて。集まれ、光の炎。
エピックショット、輝きの瞬間。
いい連携だ。
耳をすませ。
任せてください。進化をお見せします。日向ぼっこの時間ですよ。
燃やし噛みつくぜ。殺し合いの始まりだ。たたえろ、この身を。
クライマックスだ。
一緒に行くぞ。
どこを見ている。演技
花よ。
お手の物さ。
進化をお見せします。痛いの飛んでけ。
燃やし凱旋の歌をこの槍に。暗闇を打ち破る。吠えろ、希望の声を。
และทีมต่อมานะครับจะเป็น Lupa Encore แล้วก็ Verina นะครับLupa ก็ยังใส่เป็นยังเป็นถาวรอยู่นะครับ
公平な戦いを
ใส่แบบถาวรอยู่แต่ของ Encore เนี่ยจะใส่เป็นของยินหลินเนาะผมพอดีดีนี้ไม่มีถาวรนะครับก็เลยไม่ได้เอามา
怪我しちゃいけねえ。
test เลยเอาของยินหลินมา test แทนนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า combo จะเป็นประมาณไหน ทีมนี้จะอารมณ์เหมือน Brant นะครับผมแค่เปลี่ยนจาก Brant เป็น Encore นะครับก็ Lupa เอาโทรให้ Encore นะครับ Encore ก็ไปหา Verina Verina ก็วนกลับมาหา Lupa นะครับผมมาดูวิธีการเล่นทีมนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะ Verina ฮิล skill ulti ให้เรียบร้อย
進化をお見せします。飛んでけ。
นะครับแล้วก็ไปหา Lupa ulti
噛み勝利を追い求めて。
แล้วก็ตี
暗闇を打ち破る。なんて勢いだ。吠えろ、
โอเคจากนั้นก็
希望の声を。
เอาโทรไปหา Encore ครับ
登場だ。
แล้วก็แปลงร่างนะครับ
あんこのお友達をいじめるな。
แปลงร่างปุ๊บกด skill หนึ่งรอบนะครับเราจะกดมา3รอบนะ รอบที่2 skill รอบที่2นะครับ โอเคพอ skill รอบที่3ปุ๊บกดชาร์จตีแล้วก็ออกได้เลยครับ
燃えろ。あんこ任せてください。
ออกไปหา Verina
近づくな。お見せします。
แล้วก็วน loop ได้เลยครับ โอเค
燃やし
วน loop แบบนี้เลย โอเควิธีการวนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดู gameplay เต็มกันเลยนะครับ
進化をお見せします。飛んでけ。
痛いの？
もう終わりか。凱旋の歌をこの槍に。悪党は噛み殺す。たたえろこの身を。
メイの登場だ。あんこのお友達をいじめるな。やあやおりゃあんこに近づくな。
進化をお見せします。燃やし殺し合いの始まりだ。集まれ光の
メイの登場だ。
炎。
メイ来て。あんこの力を見せてやる。燃えろ。
いい連携だ。
おりゃやメイ。あん
任せてください。
こに
進化をお見せします。日向ぼっこの時間ですよ。燃やしビビってるのか。勝利を追い求めて。吠えろ希望の声を。
近づくな。アンコールの時間だ。と全然痛くないよ。や、あんこのお友達をいじめるな。ふふー。くらえ、潰れろ。幕開けだ。おりゃ
花よ。
あんこに
進化をお見せします。
近づくな。植物だって生きてるんです。
燃やし噛みつくぜ。殺し合いの始まりだ。悪党は噛み殺す。集まれ光の炎。
メイの登場だ。ストップ。燃えろ。メイに飲まれろ。ふふー。行くよ。燃えろ。
โอเค ก็มาต่อกันทีมสุดท้ายนะครับ จะเป็น Lupa ชิเชีย แล้วก็ Verina นะครับ ซึ่ง Lupa ก็ยังใส่เป็น
公平な戦いを
ดาบถาวรเหมือนเดิมนะครับ เซตเดิมนะครับ
怪我しちゃいけねえ。
ส่วนชิเชียนะครับจะเป็นปืนถาวรนะครับ แล้วก็เซตไฟเก่าเนาะ stat ประมาณนี้เลย มาดูกันว่าทีมนี้สามารถผ่านห้องกลางได้หรือเปล่า ไปดูgameplay เต็มกันเลยครับ
進化をお見せします。
日向ぼっこの時間ですよ。
勝利を追い求めて。濁流を払いのける。なんて勢いだ。集まれ光の炎。私の出番のようだね。火力全開。
一緒に行くぞ。かすり傷だ。あたり。こんなもんじゃない
任せてください。
よ。
進化をお見せします。
燃やし殺し合いの始まりだ。叶えろ。ついてこい。私の出番のようだね。よっしゃ、火力全開。
花よ。
進化を見せし
痛いの飛んでけ。
燃やしあっけねえな。凱旋の歌をこの槍に。吠えろ、希望の声を。私の出番のようだね。一撃必殺。かすり傷だ。はい、絶好調だよ。
任せてください。進化を日向ぼっこの時間ですよ。
燃やしもう終わりか。殺し合いの始まりだ。集まれ、光の炎。私の出番のようだね。行くよ。やったね、いい感じ。かすり傷だ。
花よ。進化をお見せします。植物だって生きてるんです。
燃やし。
เป็นไงบ้างครับกับทีม Lupa ในแบบต่างๆนะครับแทบจะเรียกได้ว่านะครับไปได้ทุกทีมเลยนะครับหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะทีมแพงไปยันทีมถูกนะครับอันนี้ถ้าใครงบเหลือนะครับสามารถที่จะเปิดประจำตัวของ Lupa มาเพื่อเสริมความแรงให้กับตัวของ Lupa เอง แล้วก็เพิ่ม damage ของทีมไฟได้ด้วยนะครับผมจะแรงกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ที่ test เนี่ยก็คือใช้ถาวรเนาะมันก็เลยอาจจะดูเบาๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดมีประจำตัวเนี่ยยังไงก็แรงกว่านี้แน่นอนครับผม โอเค ใครที่มาดูถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรถามพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้แน่นอน ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ